ตั้งแต่อยู่นาของข้อยจนไปฮอดอยู่บ้านของข้อยมาห่างกันสิบกว่ากิโล มื้อนี้ข้อยสิเดินกลับบ้านโดยที่บ่ขี่รถจักร สิเดินกลับบ้านตั้งแต่ที่นาของข้อยจนไปฮอดอยู่เฮือนของข้อย ไป อันดับแรกเราต้องข้ามแม่น้ำนี้ไป นี่ เราต้องข้ามไป ตัวแล้วอุ้นน้องหมาก็ไปนำ เออไม่นั่น ไป น้องหมาไป ไป โอ้ นี่ตัวได้ขึ้นไป ขึ้นภูก็มีลาย ไป เราต้องได้เดินทางอีกไกล โอ้ ตอนนี้เราได้เดินมาแค่เท่านี้ ก็เมื่อยแทนใจแล้ว เพราะว่ามาฮ้องเกิน โอเค เดินต่อ เมื่อยหลาย ไป ตอนนี้ ก็ได้เดินมาหนึ่งกิโลแล้ว แต่ก็โชคดี ที่ได้เอาน้ำมา ตุกหนึ่ง ถ้าบ่จะสั้นก็คงต้องได้หิวน้ำตาย ถ้าพอดื่มน้ำนิดนึงก็ ตอนนี้ งานดีที่แม่บานดวงตะเวนไว้ ไปต่อ โอ้ย ตัวได้เดินต่อ เพราะว่าเส้นทางอีกยาวไกลที่เราต้องได้เดิน โอเค ตัวนี้ค่อย สิล้างตีนขึ้นนิดนึงล้างตีนนิดนึงก่อน โอ้ย เมื่อย โอเค ตัวนี้ล้างแล้วแล้วก็จะเดินไปต่อ ไป ตอนนี้ค่อยห่อขึ้นทำแล้ว โอ้ เมื่อย แค่คำสามหมดแล้ว เท่ากับว่าอย่าเรือหนึ่งในสองอย่าเรือขึ้นหนึ่งก็ได้เดินต่อ ไป สวยแล้ว นี่ ฝนกำลังสิตกลงมา ค่อยบ่มี อุปกรณ์ที่จะป้องกัน วันว่าคนบ่ฝนหลาย โอ้ยหนักขึ้นเรื่อยๆนี่ โอ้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  ตายตายตายเฮ้ย ไปก่อน สวยแท้สวยว่ะ ตอนนี้ค่อยที่หล่นอยู่บนต้นไม้ใหญ่นี่ โอ้ยสวยแท้สวยว่ะ ตอนนี้บนแม่ตามฝนโคตรหนาวแล้วตอนนี้ เปียกหมดแล้วนี่เฮาฮอดบ้านแล้ว แต่บ่แม่นบ้านของข้อย ฝนตกอีกแล้วอ้อแต่เป็นบ้านของผู้อื่น ตั้งแต่บ้านนี้ควรจะไปฮอดบ้านของข้อยก็ห่างกันประมาณสี่กิโล นั่นคือหมู่บ้านที่เฮาพามาเมื่อกี้ โอ้ตอนนี้ก็ย่างมาไกลพอสมควรแล้วโคตรเมื่อยเลย ไป โอเค ตอนนี้ก็กลับมาฮอดอยู่เหือแล้ว โอ้เมื่อยหลาย ถ้าเจ้าอยากบ่ทันกดติดตามก็กดติดตามเดี๋ยวนี้ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้า